สวัสดีเพื่อนๆชาวไอทีทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการ bypass ขั้นตอนการสร้าง username และ password นะครับ คือใน Windows 11 เนี่ย ถ้าเครื่องเราไม่มีเรียกอะไรไม่มี Internet นะครับ ไม่มี Wi-Fi หรือไม่มี LAN เนี่ย เราจะข้ามในส่วนนั้นไม่ได้นะครับผม ศัพท์ทางช่างตรงนี้เรียกว่า Online Screen Username นะครับ ถ้าจำไม่ผิด Online Screen Username หรือว่า Online Screen User Account ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ bypass นะครับ ในกรณีที่ไม่มีเน็ตแล้วเราจะทำยังไง โดยปกติ เท่าที่เจอนะครับผม เพื่อนๆบางคนก็คือจะใช้วิธีการเสียบสายแลนนะครับ พอข้ามในส่วนนั้นได้แล้วก็ ถอดสายแลนอะไรประมาณนี้นะครับ พอถึงหน้านี้นะครับผมให้เราเลือก Thailand Keyboard and Layout นะครับ เลือก US ภาษาที่ 2 เลือกเป็นไทย เลือกไทยเกตมณี พอถึงหน้านี้นะครับผม อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราไม่ต่อเน็ตเนี่ย คือถ้าไม่มีทั้งแลนหรือ Wi-Fi เนี่ย มันจะข้ามไม่ได้นะครับผม อย่างที่บอกว่าวิธีแก้ไขเบื้องต้นก็คือเสียบแลนพอเสียบพอต่อเน็ตได้เสร็จปุ๊บกด next นะครับผม พอ next ได้แล้วก็คือให้ถอดสายแลนหรือว่าตัดเน็ตอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธี bypass นะครับผมวิธีข้ามในส่วนนี้ก็คือยังไง พอถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากด ชิปนะครับ กดชิปบวก F10 พร้อมกันนะครับ กดชิปบวก F10 พร้อมกัน แล้วเราจะได้หน้าต่างนะครับ เป็นหน้าต่าง Command Prompt อันดับแรกนะครับผมให้เราตรวจสอบว่าในเครื่องเรามี user อะไรบ้าง ก็จะมีนี่ครับผม 1 2 3 4 5 อันนี้เป็น Built-in Admin นะครับผมถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆผมหรือว่าติดตามผมมาตลอดก็จะเห็นว่าวิธีการเปิด Built-in นั้นยังไงนะครับผมแต่ว่า บางคนบางท่านนะครับ อาจจะไม่ชอบในส่วนนี้อยากสร้างเป็น User ธรรมดานะครับผม ก็คือให้เราพิมพ์นะครับ net user แล้วก็สมมติว่าผมจะสร้างเป็น user ที่ผมใช้ประจำก็คืออันนี้นะครับผมตามด้วยคำว่า slash แล้วก็ add นะครับ กด enter นะครับผม จะสังเกตว่าถ้าเกิดเราพิมพ์ไม่ผิดนะครับผม มันจะขึ้น ประมาณว่า command คำสั่งได้เสร็จสิ้นแล้วอะไรประมาณนี้ ทีนี้นะครับผม ให้เราดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิก user ที่เราใช้อยู่เนี่ย ที่เราเพิ่งสร้างเนี่ยดับเบิลคลิกเสร็จให้กด enter นะครับ เพื่อทำการ copy เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์ net user อีกรอบนะครับ คลิกขวาเพื่อวาง กด enter เพื่อตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบว่า account ได้มีการ active แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่ต้องดูก็คือในส่วนของกลุ่มนะครับ local group member เนี่ย ตอนนี้ยังเป็น user ธรรมดาอยู่นะครับผม เพราะงั้น user ธรรมดาเนี่ย จะใช้งานไม่ได้ในหลาย ๆ ส่วนนะครับ เช่นหลัก ๆ ก็คือพวก disk management นะครับ เพราะงั้นเราจะ โยกนะครับผม โยกหรือโปรโมท user ที่เราใช้เนี่ย ให้อยู่ในกลุ่ม administrator นะครับ ด้วยการพิมพ์คำสั่ง net local group นะครับผมพิมพ์ net local group ตามด้วยคำว่า administrator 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 เติม s นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวาเพื่อวาง user ที่เราเพิ่ง copy มาเมื่อสักครู่นะครับผม ตามด้วยคำว่า slash แล้วก็ add กด enter ทีนี้ก็ย้อนกลับไปดูอีกรอบนะครับ ว่า user ที่ว่าคำสั่งที่ทำเมื่อสักครู่เนี่ยสำเร็จไหมนะครับ กด enter ก็จะเห็นว่านะครับผมเป็น local group membership เนี่ย ตอนนี้สถานะเราอยู่ในกลุ่มของแอดมินแล้วนะครับ ทีนี้หลังจาก ที่เราสร้าง user ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะข้ามในส่วนนี้ขึ้นไปนะครับผมด้วยการพิมพ์คำสั่ง shutdown นะครับผม เว้นวรรค /r/t ตามด้วย 20 คือกำหนดช่วงเวลาว่าให้ restart ภายใน 20 วินะครับผมกด enter หน้านี้เด้งขึ้นมากด close นะครับ ตามด้วยพิมพ์คำสั่ง oobe แล้วก็ backslash msoobe กด enter นะครับ แล้วก็รอนะครับผมรอ 20 วิที่เราเพิ่งกำหนดเมื่อสักครู่เนี่ย เดี๋ยวมันจะ restart พอ restart เสร็จนะครับ หน้านี้มันก็จะ error นิดหน่อย เนื่องจากเรามีการ bypass หรือว่า กรอกในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่า OOBE ไม่เสร็จสิ้นนะครับผม ไม่มีประเด็นนะครับผม กดโอเคได้เลย เสร็จแล้วพอมาถึงหน้านี้เนี่ย ให้เรามาเลือก user ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นะครับผม ก็คือ ITGroceries ตรงนี้ พอมาถึงหน้านี้นะครับ โดยปกตินี่ผมจะไม่เลือกอะไรเลยนะ ก็คือ location ก็ปิดนะครับ อันนี้ก็ปิด นี่ก็ปิด advertise นี่ก็ยิ่งไม่เอาเลยนะครับ เสร็จแล้วกด accept ขั้นตอนก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกรอบนะครับ เช็คอีกรอบ พิมพ์ cmd เลือก run as administrator พิมพ์คำว่า net user เพื่อที่ว่าจะลบไอ้เจ้าเนี้ยนะครับผม ซึ่ง restart ทุกครั้งมันคอยจะโผล่มานะครับผม เป็น user ที่สามารถลบได้นะครับ ที่ลบไม่ได้มี 1 2 3 แล้วก็ 4 ส่วนนี้ลบได้นะครับผม ให้ทำการดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกเพื่อ drag เมาส์นะครับ เสร็จแล้วกด enter เพื่อ copy นะครับ แล้วก็พิมพ์ net user คลิกขวาเพื่อวาง เว้นวรรคตามด้วยคำว่า slash delete กด enter นะครับ ทีนี้ก็ย้อนไปดูอีกรอบ ว่า ไอ้ default user 0 เนี่ยหายไปยังนะครับ ก็จะเห็นว่ามันหายไปแล้วนะครับผม ทีนี้ เพื่อความชัวร์นะครับผม เดี๋ยวจะลอง restart ให้ดูอีกรอบ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขออธิบายขั้นตอนอีกนิดนึงนะครับผม ถามว่าทำไมเราต้อง add user เข้าไปในกลุ่มด้วยนะครับ ตอนที่พิมพ์คำว่า net local group นะครับผม คือโดยปกติการที่เราสร้าง username ด้วย command นะครับผม โดยปกติแล้วถ้าเกิดเราไม่ add นะครับผม จากค่า default ของระบบเลยเนี่ย user ที่เราสร้างขึ้นมาจะไม่อยู่ใน admin นะครับผม เพราะงั้น พอมาถึงหน้านี้เนี่ย เพราะงั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ add นะครับผม หลักๆเลยที่จะใช้ไม่ได้คือหนึ่งใน disk management นะครับ หรือในหลายๆส่วนของเครื่องของระบบนะครับผมเราจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับผมวิธี bypass ขั้นตอนการสร้าง username password ของ Windows 11 นะครับผม ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ